พิธีกร
หนึ่งสองสามสี่ห้า นะครับแม่ค้าแม่ชีญาติโยมนะครับคุมวัดบ้านเกาบอนะครับมาร่วมงานศพนะครับ เด้อญาติโยมผู้ให้การอุปถัมภ์ค้ำชู วัดวาพระศาสนานะครับครูบาอาจารย์วัดบ้านเกาบอนะครับ เด้อ กำลังจะจูงนะครับสรีระสังขารของคุณโยมนะครับไปสู่เชิงตะกอนนะครับเป็นครั้งสุดท้ายนะครับ พระอาจารย์มหาวิเชียรวรคุโนนะครับพระอาจารย์มหาพงษ์พันธ์ นะครับหลวงพ่อสนั่นนะครับพระอาจารย์สมุทัยนะครับพระอาจารย์มหาวงเดือนกตปุญโญนะครับพร้อมด้วยคณะสงฆ์วัดบ้านเกาบอและวัดบ่อชะเนงนะครับ ห่วยลืมซื้อเพิ่นน่ะเด้ผู้เสียเพิ่นซื้อของใดก็หือ
แม่สมร เถาทอง
แม่สมรเถาทองนะครับถามเอาตรงนี้เลยนะครับขอโทษขออภัยเด้อนะครับอาจารย์มหาวงเดือนกตปุญโญนะครับสงสัยจะอุปถากกันมาตั้งแต่บวชใหม่ๆนู่นนะครับ เด้อนะครับ ญาติโยมผู้ให้การอุปถัมภ์ค้ำชูวัดวาพระศาสนานะครับ พระเดชพระคุณหลวงตานะครับเมตตาให้ลูกศิษย์ลูกหานะครับ มาจูงสรีระสังขารของคุณโยมนะครับ แต่ว่าเนื่องด้วยครูบาอาจารย์เยอะนะครับก็เลยสายยาวมาถึงนี้นะครับแม่ขาวแม่ชี จากวัดบ้านเกาโบนะครับอำเภอหัวตะพานจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ เดินทางมาร่วมด้วยนะครับ คุณแม่ยายหมองเถาทองนะครับ จำชื่อนี่จำยากนะครับโยม ผู้ให้การอุปถัมภ์ค้ำชูวัดวาพระศาสนานะครับ นะครับเอา ขออนุญาตถ่ายภาพไกลๆก็แล้วกันนะครับ ครูบาอาจารย์นะครับผู้ได้รับความเมตตานะครับโยม ใส่บาตรให้นะครับเป็นประจำนะครับ ก็เลยได้โอกาสช่วงสุดท้ายนะครับจูงสรีระสังขารของคุณยาย แม่ยายหมองนะครับเถาทองนะครับ ขึ้นสู่เชิงตะกอนวัดบัวชะเนงนะครับอำเภอหัวตะพานจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ เด้อ สามเณรหน้าไฟนะครับเนี่ยท้ายๆนี่นะครับ จากนั้นก็เป็นแม่ขาวแม่ชีนะครับถัดไปก็เป็น ญาติโยมญาติพี่น้องนะครับ เป็นการสูญเสียครั้งสำคัญของครอบครัวนะครับ สูญเสียญาติผู้เป็นที่รักนะญาติผู้ใหญ่ผู้เป็นที่รักนะครับ เด้อ ครูบาอาจารย์ก็ได้ปลง สัจธรรมนะครับเห็นสัจธรรมนะครับชีวิตมีเกิดนะครับมีแก่ เจ็บแล้วก็ตายนะครับ ไม่มีแก่นสารสาระอะไรนะครับ มีเพียงให้ได้มาสร้างนะครับคุณงามความดี สั่งสมนะครับเสบียง นะครับเพื่อต่อภพต่อชาตินะครับตราบใดที่ยังหัก กงล้อแห่งวัฏสงสารยังไม่ได้นะครับ เพื่อชีวิตในภพหน้า ต่อไปจะไม่ลำบากมากเกินไปนะครับ ผู้ใดรักษาศีลดีนะครับเกิดมาก็จะเป็นคนสุขภาพแข็งแรงนะครับ ผิวพรรณงามนะครับรูปร่างหน้าตาดีนะครับ ผู้ใดมี นะครับ ปัญญานะครับสั่งสมทางปัญญาสติปัญญาดีนะครับ ศีลสมาธิปัญญานะครับ ผู้ใดสั่งสมทางสมาธินะครับเกิดมาแล้วก็เป็นคนจิตใจตั้งมั่นนะครับ เด้อนะครับมั่นคงนะครับโดยเฉพาะข้อสุดท้ายปัญญานะครับ จะเป็นคนเฉลียวฉลาดนะครับแก้ไขปัญหาชีวิตต่างๆได้นะครับดูแลตัวเองและคนอื่น ให้อยู่รอดปลอดภัยได้สะดวกสบายนะครับก็เพราะบุญเก่าที่สร้างมานะครับและก็บุญใหม่นะครับ เด้อนะครับบวรพุทธศาสนานะครับ สอนนะครับ ให้สร้างคุณงามความดีนะครับ สุโขปุญญัสสะอุจจโยนะครับเพราะว่าชีวิตไม่มี อะไรเป็นแก่นสารนะครับ เป็นครั้งสุดท้ายนะครับที่ลูกหลานจะได้ส่งสรีระสังขารนะครับทำหน้าที่ ของผู้เป็นลูกเป็นหลานเป็นญาติพี่น้องนะครับเป็นครั้งสุดท้ายนะครับ นี่นะครับคุณยายอยู่ด้านหน้านี่นะครับรูปของคุณยายนะครับ เดินเวียนรอบเมมนะครับ ของวัดบ่อชะเนงนะครับสามรอบนะครับ วันนี้แดดค่อนข้างจะร้อนนิดนึงนะครับขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ อายุเพิ่นหลายปานใดเฮ้อคุณยายแม่หมองเฮ้อ
แปดสิบเอ็ดแปดสิบสองเนี่ย
โอ้ แปดสิบเอ็ดแปดสิบสองปีเตี้ย
ครับ
ไม่ใช่อายุน้อยๆนะครับแปดสิบเอ็ด แปดสิบสองปีนะครับ คุณแม่ใจมองเถาทองนะครับ เด้อนะครับ โยมผู้ให้การอุปถัมภ์ค้ำชูวัดวาพระศาสนานะครับ วัดบ้านเก่าบ่อด้วยดีตลอดมานะครับแต่ว่าก็ด้วย นะครับอายุนะครับสังขารนะครับ แปดสิบสองปีนี้นะครับในรูปของคุณยาย อยู่กับลูกกับหลานนี่ครับ เด้อวันนี้คณะสงฆ์ของวัดบ้านเกาบอนะครับ จูงโยมสรีระสังขารของโยมอุปถัมภ์ค้ำชูนะครับโยมอุปถากนะครับ
แขกผู้มีเกียรติ
ลูกหลานตัวน้อยๆก็มาบวชเป็นสามเณรหน้าไฟนะครับ
และญาติโยมที่เคารพนะครับ สิ่งที่ปรากฏอยู่เบื้องหน้าของท่านอยู่ในขณะนี้คือการนำสรี ร่างของคุณยายสมร เถาทอง
คุณยายสมรนะครับเถาทองนะครับ
ซึ่ง ขณะนี้ได้ถึงแก่ กรรม
คุณยายสมรเถาทองนะครับ
ได้รับสังขารจากโลกจากมวล
หรือถ้าออกชื่อผิดตั้งแต่แรกก็ขอโทษขออภัยนะครับ
ไป สู่ สงกรโลกถึงสู่ปรโลก
แม่ขาวแม่ชีจากวัดบ้านเกาบอนะครับ
ซึ่งเป็น ซึ่งเป็นไปโดย ธรรมชาติธรรมดาของสังขารมีเกิดมีแก่ แล้วก็มีดับเป็นของธรรมดาของสังขารนะครับ ซึ่งเฮ็ดให้เราเห็นว่าอีกไม่นาน เราทุกคนก็จะเป็นอย่างนี้ บ่มีผู้ใด สามารถที่จะเว้นได้หลีกเลี่ยงได้ นะครับ สังขารมี เกิดมีแก่ นะครับแล้วก็มีดับ ครับผมผู้รีผู้อยู่ไปเรื่อยๆนะครับ เกิดแล้วก็ดับดับแล้วก็เกิด เพราะฉะนั้นพี่น้องผู้มาร่วมทรงสการหรือมาร่วมทรงแม่ใหญ่หมอน ก็ทรงได้ ฮอดถึงเชิงตะกอน
คุณยายสมรเถาทองนะครับ
บ่สามารถที่จะทรงได้ไกลกว่านี้นะครับ
เด้อนะครับ
นี่ก็คือ การ แสดงให้เราเห็นว่า ชีวิต ของ สรรพสิ่งในโลก ที่เกิดขึ้น และก็ดับ ไปเป็นธรรมดานะครับ มีเกิดมีดับมี เป็นเรื่องธรรมดาของสังขารของสัตว์โลกของสรรพสิ่งในโลกทั้งมวล ล้วนแต่เป็นอย่างนี้ ในไงแล้วก็แสดงให้เราเห็นแล้วว่า ลูกหลาน ผู้มาเบิ่งผู้นำมาส่ง อยู่จังซี่เด้อลูกเด้อหลานเอ้ย นี่ล่ะให้มันสร้างคุณงามความดีเอาไว้ อย่าได้ประมาท สร้างคุณงามความดีความดี ความดี เท่านั้น จะประดับไว้ในแผ่นดิน มันสร้างความดีไว้ให้ประดับ เกียรติสมาคมตระกูล ในที่ดูเขาได้มา บอกมาว่าเออ หลังจากนั้น สรีระร่างของคุณยายหมอน สู่เชิงตะกอนแล้ว
คุณแม่สมรเถาทองนะครับลูกหลานนะครับกำลังจะนำเอา
เริ่มต้น คณะญาติ ญาติญาติ
สรีระสังขารของคุณยายนะครับ
ที่ จะบำเพ็ญกุศล
ขึ้นสู่
ลงสู่ตะกอน
เมรุนะครับของบ้านบ่อชะเนงนะครับ เด้อ ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับคงจะเป็นการส่งคุณยาย เป็นครั้งสุดท้ายนะครับ โยมผู้ให้การอุปถัมภ์ค้ำชู วัดวาพระศาสนานะครับนี่นะครับนี่ ขออนุญาตถ่ายหน้าคุณยายหน่อยเด้อ นี่นะครับ รูปของคุณยายนะครับ เด้อ โยมผู้ให้การอุปถัมภ์ค้ำชูวัดวาพระศาสนานะครับ
หลังจากส่งคุณยาย ถึงเชิงตะกอนถึงเมรุแล้วนะครับก็เรียนเชิญ คณะญาติญาติ ลูกหลานของคุณยายสมร เถาว์ทอง ขึ้นมาที่ ศาลาบำเพ็ญกุศล นะครับเพื่อว่าจะประกอบพิธีการทางศาสนาเป็นลำดับต่อไป นะครับ